สบายดีสบายดีพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวเด้อสบายดีเด้อทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ เกี่ยวข้าวมื้อนี้ เกี่ยวข้าวนาทุ่งนี้เกี่ยวมื้อแรกเลย หุบมานาทุ่งนี้ทุ่งนั้นก็เกี่ยวบ่ทันแล้วดอกพี่น้อง กลับมาเกี่ยวทุ่งนี้ต่อ ทุ่งนี้ก็สุกบ่ทันเบิดซ้ำนี่ หุบไปหุบมา ยายอ้วนพี่น้อง มื้อนี้ได้คนมาเกี่ยวนำสองคนบ่าวแพงกับยายอ้วนสองคนเป็นสี่คนพี่น้อง อืม เกี่ยวข้าว
ฮ้อนแดดฮ้อนแดดสบายดีพี่น้อง
ฮ้อนก็บ่ฮ้อนปานใดดอกมันยังมีลมอยู่ เมื่อวานนี่ฮ้อนอีหลีเมื่อวานนี่ บ่มีฮอดลมพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ข้าวนาบ่าวแพงปีนี้ ลมวอยวอย
เพื่อสิแล้วทงนี่พี่น้องเอ้ยทงน่ะก็เหลืองเบิดอีกแหละ กรอบเบิดแหละ เพื่อแล้วทงบ้าน ทงใกล้กรอบอีก
เพื่อสิแล้วพี่น้อง หุบไปหุบมาอยู่ ปีหน้านี่เฮ็ดเอาทุ่งเดียวบ่พี่น้อง เมื่อย
เดียวก็บ่พอกิน
เฮ็ดทุ่งเดียวยายอ้วนย้านบ่พอกินพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง มีฝนบ่จักฟ้าคือครึ้มแท้แหม เดี๋ยวเบิ่งพยากรณ์อากาศก่อนเด้อ
ฝนตกห้ำเขาเลยเขาก็เขาอัน สองคนไม่รู้จัก มันมีผู้ฮุบผู้หอบน้ำแล้วแล้วก็คนห้ำ
ข้าวปีนี้ก็งามอยู่พี่น้อง
หลายคนเขาได้ประแทงเป็ด คนมาห้ำ มีลมมันก็สิบ่ตก
ลมบ่ตกดอก
โอ้ มันบ่ลมเลย มาแล้วเลย
บ่แม่นการฝนดอกอันนี้การเห็ดปวกออก
บ่ตกบ่ตกมันลมมัน
บ่ตกบ่
มันนั่นแบบลึกบ่แน่
คือแหล่มาคักแท้นะ
บ่แน่กันเด้อถูกเมฆมันตกเมฆตกน้ำเมฆ เมฆงาที่นะกัน
พี่น้องมืดมาแล้ว บ่ตกว่าซั่นโอ้
ตกก็ตกบ่ได้ห้ำแต่เฮาดอกห้ ถั่วที่เนาะฮอกฮอดงามเกี่ยวแล้วพากันเกี่ยว
เออ ปีน่ะแห้งกระเต็ก
นะฝนน่ะบ่ตกดอก
ปีน่ะแห้งกระเต็กแล้ว
อ๋อบ่ทันได้ออกพรรษา
อันน่ะซ้ำเดือนหกเกี่ยวเขาแล้วเบิดทงฝนตกลงมาซ้ำเดือนหกน้ำจังมาถูโอ
เออมัน้
ย
ไม่กระลอกเนาะ
เขาจังมาเน่าหุบผ่อนเขาอึกกระทึก
มันบ่ทันได้เบิด ไร โทแต่ว่า รอออกพรรษาแล้วพุ่นแหล้วคันสิฮู้ค่ะ
เจ้าสิตกมือออกพรรษานั่นแหละ แต่ละปีมักตกมือออกพรรษา โอ้คันบ่ลมนี่เอาแท้นี่นะ คันลมพัดไปแล้วคะใครแน่อยู่ดอกนี่ เบิ่งพี่น้องย่านฝนตกฝนตกห่ำฝนเขา มันมีได้สาทองมาเกี่ยวนำพี่น้อง
ออกพรรษาตรงกับมือใด
อีกจักมื้อออกพรรษา
ง่ายเพ่งพุ่นแล้วเฮ้ย
เพ่ง
เดือนสิบเอ็ดเพ่งมันยังจักมือ ก็ไล่เอา ก็โตมือเพ่งเลยแหละ
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องปีนี้บ่แพงสิได้จักสอบหน้าทง ได้ก็ขายใส่หนีพี่น้องบ่แพงนี่
งวดหลุด งวดหลุดพี่น้องยังเหลืออยู่หมื่นเอ็ดหลุดบ่แพงยายอ้วนจ่าย จ่ายไปแล้วพี่กายนี่ก็ขายเขาสองต้น จ่ายไปสองหมื่นยังเหลืออยู่หมื่นเอ็ด
งวดรถพี่น้องงวดรถบ่แพง บ่ได้เฮ็ดหยังดอกขายใส่หนี <laughs> งวดรถมอไซค์งวดรถจักรบ่แพง
ยังค้างเขาอยู่ หมื่นหมื่นเอ็ด จ่ายไปเลยสองหมื่นพี่กายนี่ก็ขายเขา ที่แล้วก็ไม่ได้เอาขายสุดหลุดให้ที่ขาดเลย สองโตน โลละสิบบาท ก็พอดีได้เงินสองหมื่นก็พอได้เอาฮอดเขาทงเขาไถ่ทำหน้าจ่ายกันงุ จ่ายกันเลยขายเลยเอาก็จ่ายค่างวดหลุดเลย
ขายคือเก่าพี่น้อง
นี่ก็ค่ะอันเกี่ยวแล้วนี่ก็ เกี่ยวแล้วนี่ก็ โทรเอาหลุดแล้วนี่ ได้
เกี่ยว
บ่ได้เอาแล้ว
เกี่ยวแล้วโทรเอารถเด้อพี่น้อง บ่แพงสิขายพี่น้องเอ้ยใครต้องการซื้อติดต่อเด้อพี่น้องเด้อ
เกี่ยวแล้วก็จ่ายก็โทรเอาหลุดแล้วนี่
สิ ขายไปจ่ายค่างวดรถมอไซค์บ่แพง เขาก็เขาใหม่เลยพี่น้องเขานี่ สีแล้วนี่ขายคาลานเลยพี่น้องหน้าทุ่งบ่แพง เหลือจากขายก็จงไว้ให้พี่ให้น้องกิน ผู้เขาบ่พอกิน
ขายขายก็ขายใส่หนีเลย มีหนีมีสิน ก็ต้องขาย
งัวมันไปเฮ็ด
นำบ่ได้เอาเมียนได้ในเรา
อืมก็เรียกว่าสายพันธุ์เก่าห้อย
ตัวพันเก่ากับสิใช้ใส่นี่งวดหลุดเอาไปดำหน้าทุ่งน่ะนะเอาเขาในเล่าทุ่งนั่นเด็สองตาห่างๆน่ะดิ ตานี่กับตานี่น่ะมีแต่หญ้าน่ะเขาในเล่าได้ตก มันบ่มีเขาปลูกอันนี้พันธุ์ใหม่ได้พันธุ์คืออยู่ในหน้า หน้าใต้
บรรยากาศพี่น้อง
เบิ่งก่อนเนี่ย
กำลังเหลือง
เม็ดเขาตัวนี้มันสิคล้ายเขาทั้งแผ่เม็ดเขาตัวนั้นมันสิดับดับ
จำเพาะมันจังตายดอกเหล้าเฮาว่าเขามันคือบ่คือเก่า คือว่าใส่พันธุ์เก่า คันเขาอันนั้นมันสิเป็นเปียงเป็นเปียงมันบ่ได้ตายแน่นี่ได้นี่
เด้นะเขาต้นน่ะนะ
หั้นแหล้วนะ
นะ
เป็นเปียงเป็นเปียง
เขาคนละพัน
มันหักแข็งเนาะเสียดายแต่มันแข็งได้เข้าได้เขาเขาอันนั้น ใส่หลายปีแล้วมันแข็ง
เขาอยู่หน้าใต้นะก้าท้องคาน่ะ ขายเบิด มีเลือดจะก้าอยู่ก้าทาที่ก้าเขาดำตัวนี้มันเป็นเขาพันมาใหม่เด้
ครับ
เขาโตพันสูง
ใครแน่แต่ล่มพี่น้องผู้ มืดแหลมาทางเทิงพู้ เฮ็ดผัวก็ออกได้แม่เขา
อุ้ยกูก็เรียกกล้วยโพมือนะมึงบอกออกก็เอากูเก็บจะเป็นกระตาผูกกูจนมาคัดถูก ผูกคุ้ยเมี่ยนเลย เห็นเฮ็ดปวกขมูใหญ่แท้ได้มันหักดอกน้อยเป็นแผ่น อยู่ อุ้ยว่ะ
ขี้ขาดละแม่นแล้วมันดอกน้อย
ดอกเนาะ
เมื่อยเผื่อสิได้กิน คันเฮ็ดปวกยามเดือนหา
มันก็แซ่บได้
แม่น
มันหักดอกน้อยดอกน้อยมันก็ล่างง่ายเพราะว่าพ้นบ่ตกมันบ่เน่าเด้ เออดอกมันงามบ่มีแกงก็แซ่บ
นะพี่น้องมาเด้อเกี่ยวข้าวนำ บ่าวแพงพี่น้องโอเคพี่น้องขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อ
มันแซ่บ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในพี่น้องเกี่ยวข้าวต่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อฟ้าวอยากแล้ว